เมื่อวานนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับทำได้เพียงเสมอนะครับก็โดนหารไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมมาจัดและแก้ให้ใหม่แล้วกันสำหรับแนวทางตัวนี้หน้าช่องใส่หนักวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับก็มองไปที่คู่ของตุรกีครับวันนี้จะพบกับทางด้านของโปรตุเกสสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมก็มองไว้อยู่2ทางเลือกนะทางเลือกแรกเนี่ยคือมองสูงนะครับส่วนทางเลือกที่2คือมองหน้าโปรตุเกสแต่ถ้าต้องให้ผมเลือกจริงผมมองหน้าโปรตุเกสดีกว่าครับเพราะว่าตุรกีเนี่ยนะครับนัดที่แล้วเอาชนะจอร์เจียมาได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะเอาชนะมาได้ 3-1 ส่วนทางด้านของโปรตุเกสครับเอาชนะทางด้านของเช็กมาได้นะครับก็2-1นะครับใครมองเนี่ยก็อาจจะดูว่าโปรตุเกสเนี่ยชนะแบบหืดจับนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมมองว่าไม่หืดจับเลยเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับเช็คเนี่ยเลือกที่จะมาอุดและอุดตั้ง5ตัวด้วยนะครับการเข้าทำเนี่ยนะครับเลยทำให้โปรตุเกสเนี่ยเข้าทำลำบากวันนี้มาเจอกับตุรกีที่เป็นเกมเปิดแรกด้วยกันเนี่ยผมมองว่าน่าจะเข้าทำง่ายขึ้นและกระแสในวันนี้เองนะครับทางด้านของโปรตุเกสนะครับก็มีกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจมากผมจึงมองว่าวันนี้นะครับทางด้านของโปรตุเกสนะครับน่าจะเก็บชัยเหนือทางด้านของตุรกีได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้ก็มองไปที่โปรตุเกสครับในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวกันได้เลยและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องก็ตามมาเจอผมได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ